สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว SDG Gen Eternal ทุกท่านนะครับ ก็หายไปนานกับเกมนี้ เราอยู่กับ ID ตาโทสตี้นะครับตาโทสตี้อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
อ้าวไอ้อยู่นี่นะครับ มีเพชรทั้งหมด 100,000 นะ เรามาเปิด 200 หมุนนะครับ2 ID นะ ID ละ 200 หมุน นะครับผมตู้ DX ตู้ใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็หายไปนานสำหรับเกมกันดั้มนะครับ ผมคงไม่ค่อยได้ทำแนวทางแล้วแหละ แต่ว่าถ้ามีตู้มีอะไรหรืออะไรน่าสนใจมา ผมจะพยายามทำคลิป ออกมาแล้วกัน ถ้าใครเหงาเผื่อใครเหงานะครับ โอเค ตาโทตี้พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวผมเปิด 40 พอเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ผมเปิด 40 พอนี่ เชื่อดิออก 3 ตัวเลยนี่ มา 10 แรก เนี่ยโหลดแล้วเนี่ย ออกแล้วเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ออกแล้ว เออ ออกแล้ว เนี่ยเปิด 10 แรกมาเนี่ย มันโหลดดิ เมื่อกี้มันโหลดอะไรอะ
ใช่เหรอ
เออ
โหลดไอ้นั่น
เสียงดังโหลด
SSR
มันโหลดแล้วอะ ใช่เหรอ ระเบิดเปล่า
นั่นนี่นะ
ไอ้เหี้ยกันดั้ม Leopard Underwater Type <laughs> กันดั้มปืนกระเจียว ไอสัตว์ตาโทตี้ดูดิ
โอ้ย
<laughs>
ตายเถอะ
บิชอป นี่เหี้ยด็อกเทสไอสัตว์ด็อกกี้สไตล์ GM Sniper กี่กัน สองล้อพาลุย TM2 นะเหี้ยเขา 3,000
ผมมาโหลดไอ้ตัว เมื่อกี้นั่นแหละ
ยานเปล่า <laughs> เนี่ยจีฟอลคอน
เนี่ย G Falcon
กับพี่วิท
อืม
กับ ทรงผมนกหัวขวานของเขา โอ้ดากอนกันดั้ม เออ ยังไม่ได้ดู อันนี้ของพี่วิทย์เลยนะ ยิง2ทีปะ เอ้ย พี่วิทย์ยิง2ทีแต่โทษ
ใช่ใช่ใช่
เอาเรื่องอ่ะเปิดอีก10ครับ โหลดปะไม่โหลดครับ ไอ้เหี้ย ว่ากลิ่นมาแล้ววะ เฮ้ยมา แต่หลุดเลทอะ
มาว่ะ
มันไม่ใช่อะดิ มัน <laughs> ไม่โหลดอะ
อ่าน่าจะเป็นตัว
ยาน ข้ามไหมปึ๊บ ยาน เอาคลิป เออทีฟ้า โอเคนะเนี่ย โอเคนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะ โอเคนะเนี่ย
เออ ยังไอดีนี้ยังไม่มี
มาอีก30 โหลด
ดีอยู่ดี
แล้ว โหลดแล้ว ไฟมา
จริง
สักเพิ่งเปิด30เองนะ
คุณยังไง
เรียบร้อย หน้าตู้ หน้าตู้ครับ
<coughs>
หน้าตู้
คุณยังไง
ได้ตัวไหนแค่นั้นแหละDX ไปเลย DX ไปเลย ปึ๊บข้ามเลยนะ โอ้ยเหี้ยฮิวโก้ ทวิส younger brother สัตว์ฮิวโก้10 ล้อปะนี่เหี้ยฉันก็ใจเธออยู่
ฉันเข้าใจเธออยู่
กันดั้มกราวไทป์ อะไรเนี่ย แลน
แลนเซอร์
ซีโร่ป่ะ
ไหนวะ
แลนซีโร่เดวิลครูด้าไอ้เหี้ย
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
เออช่างมันแล้วกัน มาแล้วหน้าตู้มาแล้วนะ DX ป่ะ
DX DX
DX ไปเลย <laughs> เวอร์ซาโก้
โอ้
เฮ้ยโอเคอยู่
สโก้ได้อยู่ เออ
ก็ยังได้อยู่
ผมชอบนะ
เวอร์ซาโก้เชสเบรก
ผมชอบไอ้ตัวนี้อยู่ อืม
แต่อย่างน้อย
สกิลน่าสนใจ
30 ยานหนึ่งหุ่นหนึ่งยังจะบ่นอีกเหรอเข็ดลาบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเข็ดลาบอีกแล้ว มาอีกตัว DX
ฮะ
<laughs> double เวอร์ซาโก้ครับ เหี้ยอย่างโหด GM3 ครับRising Freedom Gundam ไอ้เหี้ยกูลืมมึงไปแล้วนะเนี่ยมีมึงด้วยเหรอวะในเกมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มีมึงด้วยในเกมเนี่ย
ถามจริงสองตัวเลย
30หมุน30หมุน3 UR ครับไอ้เหี้ยอย่างโหดอะไรเนี่ย ทำไมไอดีกูมันเกลือจังวะ อ่ะ ไม่ออกละนิ่งละ นิ่งละกูสโก้มาอีก2ตัว3 <laughs> ดาว ไม่ได้หรอกนิ่งแล้วข้ามโอเค
อืม
โอ้โหไอตัวใหม่ไอเหี้ยไอ GP อ้วนปะอันนี้ GP อ้วน ผมนิ่งเลยว่ะซาโตตี้50หมุน
อืม เห็นบางคนเขาออกง่ายจังเลยอะ DX อะ
ไม่ละอามูโรอาจจะมีโอกาสระเบิดนะ อามูโรเนี่ย ยานมาก่อนเลยโอ้โห
เออแต่ยานมาเยอะ <coughs>
ยานมา <laughs> เรนแต่ยามุไซ G Falcon Air Master G Falcon นี่มันโอเคอยู่นะ ยานตัวซับอะ Demi Trainer Astray Go Flame One Arm มันก็ยังกล้าทำมาขายเนาะ
อืม
GM3 GM แม่งจากรุ่นไหนแม่งก็ ดูเป็นเด็กเนิร์ดหน้าตบอะไอ้เหี้ย เด็กเนิร์ดหน้าตบ โดมบินิชนิช โดมบินิช โอเค
เท่ดีนะ
โอ้โหเหี้ยกูเพิ่งด่าไปเมื่อกี้เองว่ามัน <laughs> กล้าทำมาขายอีกเนาะโผล่มาอีกแล้วครับ แมนรูดี้ GPT ไอแชท GPT ป่ะเนี่ยแมนรูดี้แชท GPT Trust Type นะครับ นี่มันกันดั้ม AI ครับแต่รถนี่กันดั้ม AI
AI ตรงไหน
กันดั้ม AI นี่ไงแมนรูดี้แชท GPT Trust Type นี่ไง
อ๋อ
เร็กเต้น เหี้ยกูเอลดิลันเซียไฟนอลแบทอ้าวไม่ได้ไม่มีนักบินมาด้วยเหรออ๋อเคยได้แล้วมั้ง เคยได้แล้ว
ไม่มีไม่มี
หมุนที่60แล้วนะครับไม่โหลดครับ โอ้โห
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ออกยากอยู่นะเนี่ย
60ยากเหรอ63 UR แล้วเนี่ยนะนี่มาอีกแล้วเนี่ย
มาแล้ว
64 UR เนี่ยเผลอๆระเบิด2เนี่ยมันยากเหรอวะ
ขอ ขอถอนคำพูดเมื่อกี้แล้วกัน <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
อ๋อโคตรง่ายนะเนี่ย เราผมแม่ง40หมุนไม่ได้หาอะไรเลยอีแว็กแซกนะอีหัวปลากระเบน G Falcon Air Master นะครับ มาแล้วนะครับ X นะครับ บูซาโก้ครับ2ดาวแล้วครับ
DX DX ตรงไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ ย
E v e x ครับเฮียจีเรนกิตวูครับ ฮิวโก้ครับ Twin Order Border ครับเนี่ยเกรซครับเอียโหคิตตี้ แต่เข็ดลาบ เรดวอริเออร์ กูฟิจยันต้า2ดาวแล้วนะ <laughs> 2ดาวแล้วนะเวอร์ซาโก้เนี่ยเฮียโหลดแล้วเนี่ย
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย
X มาแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะตันก่อน
X แล้ว
อืม
โหลดแล้วเนี่ยครบแล้วมั้ง
เป็นไปได้เป็นไปได้
น่ะ X มา เนี่ยคอยดู เราข้ามแบบระเบิดเลยไหม
ได้ได้
ปึ๊บ โอ้ อะ
ไม่ใช่นี่อ๋อตัวนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่มันปืนกระเจียวไอ้ปืนกระเจียวปะโอ้
Air Master ไม่ใช่นี่ ที่
ไอ้ปืนกระเจียว
Leopard
เนี่ย G Falcon Leopard ปืนเจียวครับเย้ย
เออ Leopard เออเออ
เฮ้ยโอ้โหเก่งอ่ะเนี่ย3 step เป็น range ด้วย เอาไปใส่ X ธรรมดาหรือ DX ก็ได้อยู่นะเนี่ยถ้าเปิดได้นักบินคนเนี้ย แต่ว่า skill โง่ไปหน่อยวะ
นักบินดาบ
<laughs> skill โง่เอ้ย skill ไม่โง่อันนี้โอเคอยู่ยิงแม่น ได้อยู่
อืม
ไม่โหลดเลยว่ะ ไฟมา หมุนที่80แล้วครับโอ้โหนิ่งกริป เฮ้ยแต่มันสี่แต่มัน4
ต้องไปลุ้นตอน 100แล้วล่ะผมว่านะ
UR แล้วนะตาโทษนะ ใช่ไหม
ใช่ก็ถือว่า rate ดีหมายถึงว่าตรง rate อยู่
GM ตรง rate เหรอ30ออก1มันทะลุ rate แล้ว กันดั้มแอสเทรโกเฟมมามัสึ
ทะลุ rate อยู่
กันไอ้เหี้ย2ล้อพาลุยอีกแล้ว โอ้
จิกัน
แม่งยิงใครเจ็บบ้างว่าปืนมึงอะ จินิสอินนิวคัสตอม ทีเรนคิดวูอีกแล้ว โอ้ กระเจียวชุบแป้งทอดนี่มันจีฟาคอนลีโอพาตัว SSR แม่งชุบแป้งทอดนะสกายแกสเปอร์
หุ่น หุ่นย้อมสี
ด็อกเทส เวปอนเอียด็อกกี้สไตล์สัต เอสฮาดอทนะครับโอ้โห แล้วปืนมึงไปไหนวะมึงจะไปต่อยเขาเอาเหรอในภาคกันดั้มเอ็กเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยโดนเซอร์ทลายยิงตายหา เจกันครับ โอ้ หมุนที่80โอ้นิ่ง DX DX <laughs> อยู่ไหนครับ
ผมว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่มีระเบิดด้วยโอ้
การันตี100ก็ได้อะ
แต่ละตัว มา โหลดไหมอ่ะโหลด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 
ขอร้องละ ทำยังไง
โหลดโหลดโหลดถ้าโหลดอ่ะมันได้ชัวร์ได้ชัวร์ ถ้าโหลดอ่ะมันได้ชัวร์
แต่มันก็อาจจะเป็นตัวที่เราไม่เคยได้ด้วย
น่ะ X DX มาแล้ว
ใช่เหรอ
ก็ DX สิ จะไม่ใช่ได้ไง
ถ้าใช่ ถ้าใช่ที่ผมจบที่100เลยนะ
จะไม่ใช่ได้ไง บอลไทป์คุยแบบ
นี่บอลเค
เหี้ย แลนสโคร
โคตรน่ารัก
TN Arm Type D Union Flag <laughs> โอ้ย
อืม
Union Flag Ground Heavy Armor Type Shell Flag โอ้
เฮ้ยเท่นะ
ไฮแซกของทีแทนส์นะฮะ
<coughs>
เทอร์โดกันดั้มพ่องเป็นพายุไอ้เหี้ย Dark กันดั้ม Ultimate กันดั้มโอ้โห Devil กันดั้มมาแหละ Dark Army กันดั้ม Leopard นี่อันนี้เจียวเวอร์ชันเล็กนะครับ มาละ TX นะครับ นั่น
โอเค
โอเท
ท่าอย่างเท่ เออ หล่อจริง
สวินสไลด์เรียง โอ้โหลูกระเบิดเลยเหรอ เวอร์ไปมั้งพี่ชาย กาลอดมันเก่งอะดิเอ้ยกาลอดผมว่ามันเฉยๆนะแต่หุ่นอะเก่ง
อืม
หุ่
หุ่นมันเก่งต้องขับหุ่นมัน
นไปได้หมดเลยแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่มันมีท่า map มันก็แลกมากับการที่ EX มันไม่ค่อยแรง
อืม
โอ้ยกาลอด <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยท่า
อะไรอ่ะ
<laughs> skill กด สามารถกดใช้โดยที่ สามารถกดใช้แล้วยิงท่า map ได้ฟรีแล้ว EN ไม่ต้องใช้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ตัวโกงอยู่นะ
เออ
เสียดายแต่ว่ามันไม่ได้มี3 step แชนอ่ะใช่ไหม
ต้องดูว่า บังคับแท็กใช่ไหม เออ
ไม่ ขับตัวไหนก็ได้
ไม่บังคับเหรอ
เป็น skill กดใช้ก็คือสามารถ
Once per battle โอ้
ยิง map กับ ยิงท่าโดยที่ไม่เสีย EN ใน turn นั้นได้ หรือเปล่าวะ
เออเออ
เอ้ยน่าจะเฉพาะท่าที่กำลังจะใช้ผมว่านะไม่งั้นมันโกงเกินถ้าใน
ต้อง
turn อ่ะ
เออ
เกนะได้กาลอดมาแล้วไอ้เหี้ย
ต้องไปเทสดู
ไปออก อ่ะมาต่อกันที่ ID ที่2นะครับ ID เมื่อกี้แม่ง101ออกครบเลยนะครับ เว้ยเหลือแต่ยานมันไม่ค่อยน่าเอาปะ ใช่ไหม
ยานมันก็เอาไปเล่น EX
ยาน limited ปะเนี่ย30 เปอร์เลยเหรอฮะ
ใช่ ใช่
limited เหรอ
เป็นมันมีแท็กมันมีแท็กไอ้นี่
เนี่ยเหรอ
มีแท็กลองฟรีเดนใช่
อีเดน ฮะ อ๋อนี่3 ดาว
สำหรับหุ่นที่มีแท็กตรงนะอ่า
อ๋อมันงั้นก็ไม่ติดดิอันเนี้ย จะไม่ติด
ใช่ไม่ติดไม่ติด
โอเค โอ้โห แต่มันดูไม่ได้แล้วนะว่าจะมาไหมเพราะว่ามันโหลดไปแล้วกับ ID เมื่อกี้
มันใช้ไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยมาแล้วมะ
เฮ้ย
ตัวแรก หมุนแรกมาเลยปะ
เฮ้ย
ปึ๊บ
จริงปะเนี่ย
X
ไม่ใช่ละ <chuckles> หน้าตาไม่คุ้นเลยพี่
X ตัวสีแดง X ตัวสีชมพู
แดงมาเชียว แต่ก็เป็นหุ่นที่ลอยอยู่ดี
กติดโฮเกรสบาซาม ซาคุทู กันดั้มลีโอพาร์ด แก๊งเค
อืม
ฮิวโก้ GPT Trust โอ้ไอแชท GPT อีกแล้ว เกรส สุโอ๊ต <laughs> สุโอ๊ตไม่ได้เห็นหน้านานเลย เป็นไงบ้าง
อืม
จอห์นนี่ริเดนเกลกูคัสตอมไฮบริตี้บ้าไทป์ อ่านชื่อแล้วโคตรเหนื่อย
โหแต่มาตั้งแต่โลแรกเลยนะ
แล้วมันก็จะเงียบไปอีก190โล
<chuckles>
<laughs> มาปะเออ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันจะออกทุกที่ออกทุกดอกเลยวะเนี่ย มันออก
มันแตกมันแตกลุงอะดิ <clears throat>
ทุกดอกเลยนะครับ ผมบอกท้ายพวยไอ้สัตว์ โหจีฟอร์คอนเออโอเคอยู่ตัวเนี้ยมันนักบินมันเก่ง ใช้ได้อยู่บัตซามเฮียเรียวซาม
เอ็ก
ปึ๊บ <laughs> ซาคุว่ะเอ้ยแต่โอเคนะซาคุอ่ะ
เอ็กตรงไหนวะ เฮ้ย แต่ผมไม่มีใช่
โอเค ถึงมันจะหลุดแต่มันก็หลุดตัวดีมาแดริวเก่งนะเนี่ยนักบินอ่ะ
ผมไม่มีเดริว
แดริวมีหลบไงมีหลบมี
เอออยากได้เหมือนกัน
MP อ่ะ
เออ
ดิซาวเตอร์ดาร์กอาร์มี่ กันดั้มเอซอสเดียสไตรโรกโอ้โห ไป30หมุน ถ้าออกอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ถ้าลุงมาอีกนี่แบบไม่ใช่แล้ว
ไม่น่าไม่น่าขนาดนั้น
โอเคนิ่งข้าม
เออ
โอเค ไม่มีอะไรนะ
ขอละขอ DX เถอะ
ถ้าโหลดอีกรอบมันคือถ้าโหลดคือเหลือแต่ยานแล้วนะแต่โทษนะ
DX อ่าน่าจะใช่
โอ้นิ่งกูว่าแล้วไอสัตว์กลิ่นแปลกๆมา2ตัวแรกแล้วหลุดเนี่ย
<chuckles>
อันนี้หมุน40แล้วปะ New Movie Worker ของติกดัน
เออ
F Bullock สัตว์อีวานเกเลียน
40
ฮิวโก้ มุราซาเมะของแอนดี้เวลฟิล ทากอสภาคอสไอสัตว์ ฮิวโก้โอ้ไอแชท GPT อีกแล้ว ชาซิกุก GM คามูฟ GM คาบ้าน แซนนี่ โอ้โห GP01 อ้วน GP01 ชอบอาร์มไอ้อ้วน โหนิ่ง <laughs> ไม่เจอภาพตัดเลยนะ
<chuckles>
ไม่เจอแบบภาพตรงภาพตัดเลยนะ โอ้โห
มันยากอะดิ
สกิป นี่หมุนที่60แล้วนะครับ เอ้ยทำไม เอ้ยนี่50ได้2 UR ก็ถือว่ายังอยู่ในเรทนะเอาตรงอ่ะ
50 ใช่ใช่เพียงแต่มันหลุดเรท
50 ได้2 UR เพียงแต่มันหลุดมันไม่ตรงหน้าตู้ แต่ว่ามันก็ได้ 2 UR อ่ะอามูโร่โผล่มาอามูโร่มาแล้วไม่เป็นขอบลุงนี่กูแบบว่า
ใช่
<laughs> ไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ โอ้โหเหี้ยมาสามไฟเหี้ยจะหลุด
<chuckles> <chuckles>
โอ้โหแลนซิโร่เอ้ยได้นักบินเยอะแล้วเนี่ย เดนิสเอนิวนะครับ
อืม
ยอมุนการ ซาซา ยูเนียนเรียโร เอวไปไหนเนี่ย ฮะ
ฮะ
เอวไปไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนั้นแหละ เอวมันเล็ก
เห็น
เออ
เอวบาง
หุ่นเอวน้อย
เอียกัน
เอวบาง
ดั้มเอวบางไอสัตว์ เอลบูล็อกโอ้ เวอีวันเกเลียนอีกแล้ว GM Sniper
<chuckles>
GN Arm Type E 81 ซอสเดีย
ขอละขอละ มาเถิดนะ
ดูทรงและ ID นี่200ชัวร์ๆกลิ่น 200มาแต่ไกล
โอ้โห
<laughs>
น่าจะหนัก
ID นี่200ชัวร์มาอย่างเงี้ย
แต่ถ้า <clears throat> แต่ถ้า 100แล้วออก
มันมาทรง นี้ละ
DX ผมก็หยุดนะ
ผมว่าจะติดแม่งออกอีกตัวเนี่ยแมนโรดี้เนี่ย
<chuckles>
ลิมิเทรนเนอร์ คีวิเล่แมสโปรดักชั่น
เออ
ไฮแซค โหกันดั้มรีโอพา บิ๊กแร็ก
บิ๊กแรง
เจมคอมแมนไอ้เหี้ย
จบอีเวนต์แล้วยังจะมาอยู่อีกนะ
จีฟอลคอนรีโอพาร์โอ้
<chuckles>
เฮ้ย หมุนที่80แล้วนะ
อืมดูมันเงียบๆนะ เงียบจัดแหละ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
โอเคอย่างน้อยๆก็70 ออก 3 UR
DX DX นะ please
โอ้ยาน
please เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ยานวะเนี่ย
ทำไมยานเยอะจังวะ
มาแล้วหุ่นตัวแรกมา
น่าจะใช่นะ
ยิงอย่างนี้น่าจะหน้าตู้
น่าจะหน้าตู้ เออ
มูซาโก้
โอซากุ สัตว์
ยาฮู ชาเกียฟรอสยังไม่ได้ดู
แต่ก็โอเคแหละ
skill ชาเกียเลยเดี๋ยวไปดูก่อนหน่อยแล้วกัน
อืม
แอน โอ้โห ฟอร์ไฟเตอร์ซูโอ๊ตยังไม่ได้เจอนานเกรซ
ยานเยอะจัดเลย
GM Sniper เดี๋ยวขออ่านหน่อยแล้วกันยังไม่ได้อ่านเลย มีโอ้โหมี buff หลบด้วยนะ
ใช่มีหลบ
มี increase range
ผมเลยอยากได้อะ อืม ครับที่มีหลบ
After War X Gundam ซับ2ครั้งอยู่แล้วไม่ต้องตรงแท็กก็ได้ โอเค
อืม
เป็นนักบินสาย range และมี buff หลบดีนะ เพราะว่านักบิน buff หลบส่วนใหญ่จะไปชอบไป awake เยอะ ไม่รู้เป็นเฮียอะไร เดี๋ยว เวอร์ซาโก้แปะอะไรอ่ะ อ๋อแปะ beam แปะ beam 35มีท่า
เออ
map แปะ special map เป็นรูปออกกระบอก อันนี้ แท็ก Rival กับ Specialized Unstop โอ้แท็ก Unstop แต่ beam Unstop มันมีตัวไหนบ้างวะ มันไม่มีไอ้เหี้ย Unstop ก็อต
บีม
ก็ Physical Spray ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นไง มีนี่มี ยูนิคอร์นภาคยูนิคอร์นไอ ไอตัวอัลติเมทอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ลืมชื่อละ
อ๋อ กรวกอยู่ดีเหรอปะ
กลัว <laughs> มันไม่ absolute hit นะเนาะอืม
เดลต้าปะเดลต้าใครไหม
เซตาไค
เดลต้าใคร
เดลต้าไคเออ เออเดลต้าไค
โอ้แล้วดันเป็นแปะ beam ยาน Unstop กูเหลือจะเชื่อ ตัว Unstop มันมี beam ตัวไหนอีกเอ็กเซียปะ โอ้ยเอ็กเซียใครใช้วะ
เสีย
ไอแซคคัสตอม
จำไม่ได้เป็นบีมหรือเปล่า
เอ็กเซีย beam บวก beam บวก physical เข็ดลาบเฮีย
เออ
แมนโรดี้โอ้ เนียนเรียโด ลีโอสเปซไทป์ลีโอ แม่งหน้าตบชิบหาย กันดั้ม TR1 ฮาเซล ไอแซคทีแทน กันดั้มลีโอพาร์ดโอ้ ลีโอนะ อันนี้ก็น่าตบเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเดนทาริออนเฮีย เดนทาริออนเวอร์ชันเล่นกล้ามไอ้ห่า
อีกามโต <laughs> มีอยู่ท่าเดียวด้วยนะ เอาละ
<laughs> มาละ
ขอร้องละ
หลุดเลทชัวร์ตรงนี้ อ้าว มาแล้ว
<coughs>
X X X ชัวร์เพราะมันไม่โหลด X ชัวร์เอ้ย102 ID เลยอ่ะเวอร์
ใช่เหรอ
เออ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
เนี่ย X ตัวหนึ่ง X มาแล้ว X 1ดาวตาโทษ
เฮ้ย
X 1ดาว
ชี้
น้ำลีโอพาร์ดอีมูลีโอพาร์ด เทนนิสเอ็นนิวกันดั้มกราวไทป์ดาร์กอาร์มี่ ฮีเรนนะ
รู้สึกว่ากล่องสุดท้ายมั้ง
โอ้
อะไรอ่ะ
<laughs> บูเดตินี่
<laughs> บูเดส
ดีนะไอ้เหี้ย ภูการันตีแม่งเป็นบูเดสไอ้สัตว์ ดีนะมันออกมาก่อนภูการันตีไอ้
เออเอ้ยแต่ดีนี้ผมยังไม่มี
เอ้ ยแต่บูเดสเก่งนะไอตัวเนี้ยไอนักบินมันเก่งนะ
ใช่ใช่
melee เยอะ
นักบินมันใช้ได้อยู่
melee เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่า ไม่ใช่ melee ดิ melee มันเยอะ นะแต่ว่ามันแค่ไม่มี
<chuckles>
buff หลบเฉยๆถ้าว่ากันตามตรงอีโต้ก็น่าจะเก่งกว่าแหละ
อืม
อีโต้มี buff หลบใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้ถ้าใส่นักบินแต่ว่าตัวนี้มันบังคับชาร์จ
อาจจะใช้ได้
step ต่อให้ศัตรูไม่ตายไงมันก็ใช้คนละสถานการณ์อ่ะ ไอตัวนี้เอามาปลด
อาจจะได้ใช้ไอ้นี่ไง
ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาปลดโล่อะได้ตัวเนี้ยนักบินคนเนี้ยปลดโล่ดี
อาใช่ ใช่
โอเคก็
แล้วก็พวก
ดีใจด้วยตอนดีนะแม่งออกมาก่อน
ด่านที่มัน ด่านที่มันไอ้นี่นะบังคับแท็ก
เอ้ย 5 UR เปล่า
<chuckles>
5 UR
ฮะ
100หมุน 5 UR นี่มันเวอร์จัดเลยนะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่ ก็เหมือนแบบมันออกทุ
ไอดีนี้ 5นะ อา
ก20หมุนใช่ไหม
ใช่ๆๆขอบคุณครับ
ออกทุก20หมุนก็ถือว่าคุ้มแล้วเอาจริงอ่ะ มันออกยากนะ
<chuckles>
เนี่ย โอเคก็มีเท่านี้แล้วกันสำหรับ
อืม
คลิปเปิดตู้กันดั้มนะครับ มันสั้นเพราะว่านี่แหละเพราะว่าดวงผมแม่งดีเกินนะครับ แม่งออก <laughs> แม่ง 101ออกทั้ง2 ID เลยนะครับถ้ามันไม่ออกก็ต้องเปิด200อย่างเงี้ยนี่คือโชคดีนะครับก็มาให้หายคิดถึงนะสำหรับเกมกันดั้มนะครับมาให้หายคิดถึง
<chuckles> ตอนแรกจะเปิด 200
ก็ ผมคงไม่ค่อยได้ทำแนวทางทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่าคนทำเยอะแล้วเนาะแล้วก็ไกด์ของญี่ปุ่นของจีนเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ผมก็เลยว่าจะไม่ทำแล้วแต่ว่าถ้ามีคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ง่ายๆไม่ใช่ว่าง่ายดิเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าบังคับจำกัดเวลาอย่างพวกหอพวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแยกมาให้นะครับพวกหอพวกอะไรเนาะก็สำหรับ คลิปนี้นะครับมีเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเปิดกาชาเหมือนเดิมมาแหละถ้ามีคนเปิดนะผมก็จะได้คลิปมาลงนะครับเพราะว่า ID ผมไม่มีปัญญาหาเพชรมาเปิดแล้วครับ ผมมันสาย30หมุนทุกตู้นะครับยี่กูไม่มีเพชรมาเปิดหรอก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ